ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรก็ยังไม่รู้จักเลยนะครับตอนนี้เรา
อ้าวแนะนำชื่อนิดนึง
ชื่อวิรมนค่ะ
มานะ ครับ
อื
ชื่อนิรมนนะครับ
มครับ
วิหาวิ
อ๋อวิ
วิ
ค่ะ
ละมน
อืม
นะครับนะเป็นคนที่นะลพบุรีนี่โดยตรง
ค่ะ
บ้านเกิดป่ะฮะ
นะครับบ้านเกิดอยู่ที่นี่ไหมครับ
บ้านเกิดอยู่โคกสำโรงค่ะ
โอ
อ๋อบ้านเกิดอยู่โคกสำโรง้นะครับอยู่
ค่ะ
บ้านจริงอยู่ลพบุรี
ที่ลพบุรี
ค่ะ
ครับโคกสำโรงลพบุรีนี่แหละครับนะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณป้าเนี่ยประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับ
อ๋อ เป็นแม่ค้าค่ะ
เป็นแม่ค้านะครับ
อืมขายอะไรครับ
ขายแบบขายทั่วไปนะคะ
โอ้ขายทั่วไปครับ
ครับ ขายเป็นพวกอาหาร นะของหวานหรือเป็นพวกด้าน
ขนม
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ของชำ
ขายอยู่
อ๋อขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้
โรงเรียน
นะครับนะพวกอาหารก๋วยเตี๋ยวนะครับนะประกอบอาชีพนี้มานานหรือยังครับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
จนลูกจบแล้วค่ะ
โอ้
40-50 ปีได้40 ปีนะประมาณ40
ได้ค่ะ
ปีแล้วนะครับนะ
ตอนนี้ยัง
ครับ
ขายอยู่ป่ะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
อ้าวทำไมไม่ขายแล้วครับ
อ๋อวันนี้ไม่ขาย
ก็ไปไม่ไหวแล้ว
โอ
ครับนะ
พอลูกจบ้ก็เลิกขาย
ครับ
โอ
ค่ะ
ครับก็คือนะเขาเรียกว่าขายก๋วยเตี๋ยวนะส่งลูกมาจนลูกจบนะ
้ ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่านะสิ่งที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมครับ
ลูกจบปริญญาตรี
นะท่านประกอบอาชีพของท่านนะค้าขายก๋วยเตี๋ยวมาจนถึงส่งลูกเรียนจบนะแต่ว่าปัญหานะสิ่งที่เกิดกับท่านก็คือปัญหาสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่มีปัญหาสุขภาพอะไรครับช่วยเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
อ่ะ
อ๋อเป็นเบาหวานค่ะ
นิดนึงครับ
ครับเป็นเบาหวานครับ
เพราะว่าตัวเองไม่เคยรักษาว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
ครับก็คือไม่ได้ดูแล
อ่า
ค่ะ
สุขภาพเลยนะไม่ได้สนใจเรื่อง
แล้ว พอไปตรวจอีกทีก็ตกกระจาย
นะสุขภาพเลย
โอ
ครับ
้
เขาบอกน้ำตาล 400กว่าค่ะ
ไม่มีประสบการณ์
ครับก็ทำมาหากินอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
นะจนมีอาการเกิดขึ้นแล้วต้องไปหาหมอปรากฏว่าหมอไปตรวจเลือดเจอ
อืม
ค่ะ
น้ำตาล400 กว่าเลยเหรอครับ
อืม
ค่ะ
น็อกไหมฮะ
แล้วมันมีอาการยังไงบางนั้นเนี่ย
มีน็อกไหม
ก็
ถึงต้อง
มีน็อก
แต่
400ครับ
เพราะมันไม่มีอาการดิฮะ
อ
อ๋อไม่มีอาการอะ
เนี่ย
ืม
ไร
ถึงน่ากลัว
ปัจจุบันทัน
ครับ
ค่ะ
ด่วนครับ
โอ้แสดงว่าคือถ้าน้ำตาลถึงขึ้นถึง400เนี่ยนะครับก็เรียกว่าคนเรามันน็อกเลยนะถ้า
อันตราย
ฮะ
น็อกได้น็อกได้
คนที่มีไขมันแล้วก็เส้นเลือดตีบเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะ
นั่นแหละหมอ เขาก็ยังบอกว่าอยู่ได้ยังไง
ครับนะ
โอ้นั่นสิ
น้ำตาลขึ้นถึง400กว่า
ครับนะแล้วตอนนี้เป็นครับเมื่อน้ำตาลเจอ400แล้วหมอทำยังไงครับ
แล้วเขาก็เห็นแผลค่ะแผลที่นิ้วโป้อะ
ครับ ครับอ๋อปรากฏว่าวันนั้นมีแผลไป
เท้าอะ
อืม
ด้วย
ค่ะ
นะครับไปตรวจ
อืม
เพราะว่า
แล้วมีแผลไปด้วย
มันบวมค่ะ
อ๋อที่เท้าบวม
ครับ
ค่ะ
ครับ
หมอสั่งตัดน่ะ
โอ้หมอไปเห็นก็สั่ง
นิ้ ว
ถังตัด
ตัดเลย
ที่ตัด
นิ้วค่ะ
โอ
ครับ
้
ที่นิ้วบวมนี่นะครับนะไปหมอนี่พบตรวจเจอน้ำตาล400 นะจะสั่งตัดนิ้วเลย
ค่ะ เขารับนอนเลยค่ะ
อ๋อหลับนอนที่โรงพยาบาลนะครับ
รับนอนโรงพยาบาลเลย
แล้วพี่ยังไงให้เขาตัดหรือเปล่า
ครับ
ก็ต้องเซ็นให้เขาตัดค่ะอยากหายอ่ะ
เออโอ้โห
อ๋อครับ
ตัดหมดไหม
ตัดนิ้วเดียวค่ะ ทีแรกจะเอา
อ๋อ
กระตุ่มอ่ะข้อกระตุ่ม
ครับ
อืมโอ้
อ่ะ
ก็คือ
จะตัดถึงจะตุ่มพี่
ค่ะ
ตัดที่ข้อเท้าเลย
เลยนะ อืม
นะทีแรกเนี่ยคือตัดที่นิ้วนะแต่ตอนนิ้วเนี่ยคือก็เรียกว่าเห็นมันลุกลามไปหลายนิ้ว
ค่ะ
อื
ก็จะตัดที่ข้อเท้า
ม
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้คือไม่ยอม
ค่ะ
ไม่ยอม
ครับไม่ยอมขอให้ตัดนิ้วเดียวนะแล้วก็เป็นไงก็มากิน
หมอก็จะเอาอีกนิ้วหนึ่งนิ้วชี้
อ๋อก็นิ้ว
อ้าว
ก็ไม่ให้ไม่ยอมให้เขา
ขอแถมอีกขอแถมนิ้วชี้อีกนะครับ
อ่า
ไม่ยอมให้เขาค่ะ
ครับไม่ยอมให้ก็ให้นิ้วเดียว
ไม่ยอมจริงๆครับ
นะแล้วตอนนี้เป็นไงครับเมื่อออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
ก็ยังไม่ดีค่ะ
ก็ทานยา
ก็มาเพื่อนนะคะเพื่อนแนะนำให้ทานเทียมค่ะ
หมอให้ยามาไหมครับ มีทานยาปัจจุบันไหมครับที่ทานยาของหมออยู่ไหมครับอ๋อก็คือทานยาโรงพยาบาลควบคู่มาด้วย
มีค่ะมี ค่ะ
นะแล้วก็ทานมานานไหม
แต่ก็ไม่หายนานค่ะ
อืม
ทานมาได้
กี่ปี
กี่ปีแล้วครับ
ปี2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ 2 ปีแล้วนะที่ทานยาเบาหวานมาได้2
โอ้ก็ทานมาเรื่อยนะครับทาน
ปีแล้วนะแล้วมันอาการเป็นยังไงครับทานมาแล้วมันยัง
คุมมาตลอด
ฉีดค่ะ
โอ้ฉีดด้วย
โอ้
ฉีดยาค่ะฉีดยาไม่ได้ทานเป็นยาแก้เบาหวานเป็นเม็ดหรอก
ครับ
เป็นพวกอินซูลินมา
ค่ะ
โอ
โอ้ฉีดอินซู
อินซูลิน
้
ลินเข้าเส้นเลยก็แสดงว่าคือตับอ่อนเนี่ยก็มัน
ไม่
12 ซีซีค่ะ
โอ
โอ้เย้อะเยอะนะ
ครับ ครับแล้ววันหนึ่งฉีดกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวค่ะ
อ๋อฉีดละวันละครั้ง
คุมน้ำตาล
นะครับคุมน้ำตาลนะครับ
ขวาคุมน้ำตาล
นะคือแสดงว่าตับอ่อนเราเนี่ยคือเขาเรียกว่ามีปัญหานะครับในการผลิตอินซูลินเนี่ยมาเขาเรียกว่าเผาผลาญน้ำตาลควบคุมน้ำตาลเนี่ยนะฮะได้ไม่เพียงพอทำให้นะน้ำตาลในเลือดเราสูงมากนะครับ
มันสูง นะฮะ
นะแล้วก็คือตอนนี้หมอบอกว่าเราถ้าเราน้ำตาลมันสูงมากเกินไปจากร่างกายเราจะน็อกนะครับก็ต้องใช้ตัวเนี่ยนะเขาเรียกว่ากินยาเป็นเม็ดเนี่ยมันไม่ทันมัน
ค่ะค่ะ
ไม่ทัน
ต้องใช้ฉีดเข้าไปใน
ค่ะต้องฉีดค่ะ
ต้องเข้าเส้นเลือดไปคุมน้ำตาล
เส้นเลือดเลย นะเขาเรียกว่าทางลัดนะเข้าไปเส้นเลือดปุ๊บเนี่ยนะไปแต่ว่ามันก็มีปัญหานะครับเมื่อเราฉีดอินซูลินเข้าไปในเส้นเลือดแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่าระบบตับอ่อนเนี่ยทำงานด้วยตัวของมันเองไม่ได้ปุ๊บในตอนนี้ต้องฉีดตลอดเลยนะครับ
โอ้
และถ้าฉีดแล้วเนี่ยคือไม่มีทางอื่นรักษาเลยนะครับ
มันต้องเป็น
ค่ะ
มันจะเพิ่มเวลากัน
อ๋อ
นะฉีดจากนะวันละครั้งเป็นวันละ2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งนะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
คือทุก4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับใช่ไม่มีทางเลือกเลยนะครับนะนี่แหละครับนะสิ่งที่เรากลัวที่สุดนะคือเขาเรียกว่าการที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับคือตับอ่อนทำงานไม่ได้แล้วเราทานยาไปเรื่อย